จาในวันนี้ก็เป็นวันดีส
สวัสดีค่ะเพื่อนพี่น้อง
ลีอุตตมโชคลาจา
วันนี้เป็นวันมงคลนะคะ
วันนี้เป็นวันพญาเวสสันดรเข้ามาเมืองนี้เตจะเลืองผาป้าทุกแหล่งลาแสนไกล
น้องชายเขามั่นแล้วก็ สู่ขวัญประเพณีของคนเหนือนะคะ เขาเรียกว่าสู่ขวัญค่ะ หลายวันไม่ได้ทักทายเพื่อนเลย
แดนเมืองไก่เข้ามากราบร้อยเอ็ดเก้าผาบสมบานทุกสถานเมืองใหญ่
วันนี้ ก็ไม่ว่างนะคะ ก็เลยอยากจะให้เพื่อนได้ดูประเพณีทางเหนือนะคะ
ไทยยินดี เป็นวันมีอานุภาพมียศลาภหลายโหนเป็นวันมงคลหุ่มไทย
อันนี้คือเขาสู่ขวัญนะคะ
เป็นวันปีน้องเหนือตกออกไกลไต่เต้ามาหาก็แม่นในวันนี้ก็เป็นยัง
อ่า อันนี้ที่บ้านค่ะบ้านของแม่นะคะ
วันยังหนาและตรงเข้าออกแล้วส่งงวงเงาเป็นวันส่งเบาส่งสาวส่งเฟืองปลายหนาวกิ่งไต
อืม บ้าน อันนี้ชั้นล่างค่ะ
ก็แม่นในวันนี้ก็เป็นวันดี สะหลีใจโยกวันนี้เป็นวันสองเจ้าจักได้สร้างโลกสงสารตามโบราณเตรียมแตกบ่เฮอพิษแปลก
ค่ะ
ประเพณีเขาจึงมีหมากหัวปูมัดไปไทยผี
อันนี้เขาเรียกว่าสู่ขวัญนะคะ คนเหนือ
เฮอมันดีถูกหมอกมีกันเข้าตอกดอกไม่ลำเตียนใส่ขันพร้อมแล้วจึง
นี่ค่ะ
ไปขอเอาหน่อคำลำแก้วกับปิตามารดา เปิ้นก็ได้วันตาอนุญาตบ่ฮือก้อยกาด
แค่นี้ก่อนนะคะเพื่อนพี่น้อง คลิปหน้าเจอกันใหม่นะคะ คลิปนี้
ยินแหงจึงปงลูกลักลูกแปงเหือแก่ปีน้องขึ้นมาสู่ห้องเรือนหมู่
แค่นี้ก่อนนะคะ สวัสดีค่ะ